จุดเปลี่ยนในปี 2567 นะคะที่สำคัญก็คือช่วง 30 เมษายนนะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสมีการขยับย้ายนะคะเป็นดาวใหญ่นะซึ่งย้ายทีนึงก็จะส่งผลไป 1 ปีนะคะจะมี 4 ราศีนะที่จะมีความโดดเด่นเรื่องเงินทองดีขึ้นนะคะจะมีราศีใดบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะ สำหรับราศีแรกนะคะได้แก่ราศีพิจิกนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสนะคะจะย้ายออกจากภพเรือนปัญหาอุปสรรคนะโดยดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์ของชาวพิจิกนะคะที่ผ่านมา1ปีนะย้อนกลับไปนะคะก็พบว่าชาวพิจิกเนี่ยจะมีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายมากบางท่านก็เป็นหนี้เป็นสินนะคะรวมทั้งมีอุปสรรคทางการเงินเยอะนะเนื่องจากดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนอรินะซึ่งก็แปลว่าเรื่องของความยากความเหนื่อยนะคะ30 เมษายนนี้ดาวพฤหัสย้ายออกนะจากภพเรือนนี้นะคะไปสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นนะดังนั้นในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเงินทองมันก็ดีตามไปด้วยนะคะ ดาวพฤหัสจะเข้าสู่การเล็งลัคนานะสังเกตว่าจะอยู่ตรงกันข้ามกับตัวตนของชาวพิจิกนะคะส่งผลเรื่องเงินทองมันก็มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวตนมากขึ้นนะคะโดยเข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองหรือแม้แต่เรื่องเพศตรงข้ามนะดังนั้นเรื่องเงินทองนะคะ ก็อาจจะเป็นปีหนึ่งนะที่ได้ตัวช่วยนะมาจากเรื่องของคู่ครองบ้างนะคะบางท่านก็มีคนอุปถัมภ์เกื้อหนุนนะอาจมาในเชิงการค้าการขายนะลูกค้าระยะยาวนะคะเรื่องของผู้สนับสนุนทางการเงินดีขึ้นรวมไปถึงการถูกแบ่งเบาภาระทางการเงินออกไปได้นะบางทีก็มาจากเรื่องช่องทางการเงินใหม่ๆนะคะ รวมทั้งดาวพฤหัสยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับการริเริ่มสิ่งใหม่ด้วยนะก็คืออาจจะมีเรื่องของการ ก่อเกิดในเชิงช่องทางหากินนะคะมีโชคลาภดีขึ้นทางการเงินนะเช่นลงทุนน้อยก็มีจังหวะได้เงินมากนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นโชคเป็นดวงนะก็มาถึงชาวพิจิกนะเนื่องจากดาวพฤหัสเขาก็ออกจากจุดที่มันเป็นจุดดับจุดบอดนะคะ นอกจากนี้บางท่านก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของลูกหลานบริวารนะเช่นคนต่างวัยมาเกื้อหนุนทางการเงินได้นะคะอาจจะหมายถึงลูกหลานมีความก้าวหน้ามั่นคงดีขึ้นนะส่งเสียช่วยเหลือนะหรือมีเหตุทางการเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัยมาสนับสนุนนะคะสำหรับการย้ายในครั้งนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าดาวพฤหัสจะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูก็คือเลข0นะดังนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เรื่องต่างประเทศต่างชาติอาจจะโดดเด่นในเชิงหาเงินนะคะการเงินการทองไปเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมากขึ้นนะอะไรที่เป็นทันสมัยอะไรที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะเป็นจังหวะเหนื่อยอดทนพยายามมันก็จะมีผลกำไรงอกงามออกมานะคะจากเดิมที่พยายามแล้วพยายามอีกก็อาจจะ ยังไม่สำเร็จนะในปี 67 นี้นะคะหลัง 30 เมษายนนะโอกาสจะร่ำจะรวยจะประสบความสำเร็จสำหรับชาวพิจิกก็มีได้นะเนื่องจากดาวมฤตยูส่งผลในเชิงปุบปับฉับพลันได้นะเรื่องของการได้มาทางการเงินแบบไม่มีเหตุผลนะเรียกว่าโชคดวงก็เข้ามาสู่ชาวพิจิกนะเนื่องจากดาวพฤหัสก็ย้ายไปสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะเข้าสู่ภพเรือนคู่ครองนะคะก็มีเกณฑ์เงินทองเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ดีขึ้นนะคะรวมไปถึงใครที่เป็นโสดนะก็มีเกณฑ์ว่าใน1ปีนี้ก็อาจจะ พบเจอเรื่องของการคบหาในเชิงต่างชาติต่างวัยนะหรือแม้แต่เรื่องของการได้รับการอุปถัมภ์เกื้อหนุนสนับสนุนจากเพศตรงข้ามได้นะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะจะมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวนะเป็นดาวเรื่องของนักสู้นะคะอะไรที่ อดทนพยายามนะก็เป็นคุณสมบัติของชาวพิจิกนะเรียกว่าไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะสำหรับในหลัง 30 เมษายนถือว่าดาวการเงินนะเดินหน้าออกจากภพเรือนที่เสียนะคะก็เข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นนะดังนั้นก็เป็นปีที่ความเหนื่อยความยากความพยายามของชาวพิจิกก็อาจจะส่งผลในเชิงประสบความสำเร็จได้นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เตือนใจไว้ให้กับชาวพิจิกนะก็คือดาวมฤตยูส่งผลในเชิงเรื่องผันผวนนะคะดังนั้นการลงทุนร่วมหุ้นนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการมีผลประโยชน์ร่วมกับคนอื่นๆในเชิงการค้าการเงินนะต้องระแวดระวังด้วยนะคะเนื่องจากก็เป็นดาวพลิกผันนะเรียกว่าทำอะไรก็ยังต้องระแวดระวังในเชิงเรื่องของเอกสารเรื่อง ข้อตกลงต่างๆนะรวมทั้งไว้ใจใครเรื่องเงินเงินทองทองมากไม่ได้นะเป็นปีที่เรื่องเงินทองก็อาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์เยอะขึ้นในขณะเดียวกันก็ระวังมากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับราศีต่อมานะคะก็คือราศีกุมภ์นะคะเนื่องจากราศีกุมภ์ดาวพฤหัสนะคะจะ เข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะแล้วก็เป็นปทุมเกณฑ์นะก็คือมันมีความหมายทางโหราศาสตร์ที่โดดเด่นขึ้นมานะคะดังนั้นเรื่องเงินทองของชาวกุมภ์นะเป็นดาวพฤหัสนะคะเป็นทั้งเจ้าเรือนกดุมภะและลาภะนะดังนั้นเรื่องเงินและลาภผลมาเป็นปทุมเกณฑ์นะคะก็ถือว่าส่งผลดีขึ้นนะเนื่องจากมีความเป็นเกณฑ์ดอกบัวเกิดขึ้นนะคะเป็นห่วงเวลา1ปีนะคะที่ชาวกุมภ์ก็อาจจะโดดเด่นทางการเงินเกิดขึ้นนะอันเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องสินทรัพย์นะคะได้ประโยชน์ทางตรงทางอ้อมนะหรือบางคนที่อยู่ในแวดวงอสังหาแวดวงยานยนต์ก็ก่อเกิดปทุมเกณฑ์เกิดขึ้นก็คือดึงดูดรับผลมานะคะ มีเหตุให้ต้องใช้บ้านใช้รถยนต์มาเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินนะซึ่งก็อาจจะกลายเป็นรายได้ประจำรายได้หลักขึ้นมานะคะ มีเหตุให้ได้ลาภบ่อยขึ้นเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวลาภะนะคะเมื่อมีเกณฑ์ที่ดีก็ มีช่องทางลาภผลบางท่านก็คือได้งานประจำมีเงินที่มาจากแหล่งรายได้ที่เสถียรมากขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ราหูยังคงล้วงทรัพย์นะคะเรียกว่ารายจ่ายมันก็น่าจะยังมีอยู่นะสิ่งที่ต้องรับผิดชอบดูแลนะคะแต่เมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็อาจจะมีตัวช่วยในเชิงการหมุนเงินนะคะส่งเสริมกับธุรกิจการงานประเภทให้ความรู้การศึกษานะรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่มักมาให้คุณประโยชน์กับชาวกุมภ์ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะสังเกตได้ว่าอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเป็น50นะซึ่งดาวมฤตยูส่งผลในเชิงเรื่องของ ต่างประเทศนะคะเรื่องผันผวนนะเรื่องอะไรที่มันแปรผันได้ดังนั้นในส่วนหนึ่งไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะก็อาจจะ เปลี่ยนแปลงเชิงบ้านช่องบ้านเรือนได้นะย้ายที่อยู่นะคะเดินทางบ่อยนะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลต่างประเทศนะคะเรื่องของการมีการเปลี่ยนแปลงในครัวเรือนนะเรียกว่าเป็น ช่วงที่อาจจะต้องยืดหยุ่นมากขึ้นนะกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงต่างๆในบ้านในครอบครัวนะคะรวมทั้งก็อาจจะเป็นปีที่โชคลาภของชาวกุมนะคะก็อาจจะมาจากเรื่องเลขบ้านเลขรถได้ด้วยนะเนื่องจากดาวรับผลอยู่ในภพเรือนพันธุเป็นระยะเวลานานก็คือ1ปีนะคะโดยรวมนะคะก็ถือว่าชาวกุมนะยังคงรับบทบาทสำคัญในการแบกรับภาระหน้าที่ต่างๆทั้งเรื่องการงานและครอบครัวนะคะแต่ตัวช่วยก็คือดาวพฤหัสเข้าสู่จุดที่ดีขึ้นดังนั้นก็จะมีเรื่องเงินทองและลาภผลดีขึ้นในช่วงหลัง30เมษายนนะคะ สำหรับราศีต่อมานะคะได้แก่ราศีพฤษภนะคะชาวพฤษภนะคะจะมีดาวลาภผลก็คือดาวพฤหัสและดาวมรณะด้วยนะเรียกว่าความหมายเป็น2อย่างนะคะก็คือลาภะกับมรณะมาทับตัวตนนะคะในส่วนดีก็คือคำว่าลาภะนั่นเองนะลาภผลมาสู่ตนเองนะคะดังนั้นชาวพฤษภก็มีเกณฑ์ ได้รับผลดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะความหมายเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสนะก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องอะไรที่เป็นเชิงให้ความรู้นะในเรื่อง การงานการค้านะก็พยายามสอดแทรกเรื่องคอนเทนต์เรื่องความรู้ต่างๆเข้าไปด้วยนะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิง เกี่ยวข้องหน่วยงานองค์กรนะก็เกี่ยวข้องได้หมดนะรวมทั้งลาภผลทั่วๆไปก็คือมีลาภผลบ่อยขึ้นนั่นเองเนื่องจากดาวลาภผลสัมพันธ์กับตัวตนแล้วก็อยู่ค่อนข้างยาวก็คือ1ปีนะคะสำหรับในสิ่งที่ต้องพ่วงมาด้วยนะก็คือคำว่ามรณะนะคะมรณะก็มาทับตัวตนนะก็คือเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นก็จะเป็นจังหวะที่บางอย่างมันก็ต้องจบลงนะอะไรที่ไปต่อไม่ได้หรือมันจบวาระนะก็ถือว่ามันต้องรับสภาพนะแล้วก็ไปก่อเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะเรียกว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านชีวิตของชาวพฤษภได้นะคะ โดยมรณะก็ยังมีความหมายในเชิงบวกได้ก็คือเรื่องต่างประเทศนะคะเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสืบทอดมรดกครอบครัวนะเรียกว่ากิจการกงสีการได้รับการมอบหมายสืบทอดอะไรมาจากครัวเรือนได้นอกจากนี้ก็คือเรื่องมรดกสินทรัพย์พินัยกรรมนะคะ บางท่านได้เงินก้อนมาจากเรื่องการจบวาระจบสัญญาได้นะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้กับชาวพฤษภในช่วงที่ดาวพฤหัสมาทับตัวตนนะคะ สำหรับดาวพฤหัสในรอบนี้นะคะก็จะสังเกตได้ว่าไม่ได้มาเดี่ยวๆนะเพราะทุกราศีก็จะดาวพฤหัสจะอยู่คู่กับดาวมฤตยูนะคะเป็น50นะคะดาวมฤตยูในส่วนหนึ่งมันก็คือความผันผวนได้ด้วยนะเมื่อมาเกี่ยวข้องกับดาวมรณะนะคะชาวพฤษภก็อาจจะเป็นปีที่มันเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะบางท่านก็เปลี่ยนงานเปลี่ยนแวดวงเปลี่ยนชีวิตประจำวันนะคะหรือแม้แต่เดินทางบ่อยขึ้นก็ได้นะเนื่องจากดาวมฤตยูส่งผลนะคะสำหรับดาว50นะคะทับตัวตนแต่เล็งไปที่ภพเรือนคู่ครองนะคะ บางครั้งความเปลี่ยนแปลงก็เกี่ยวเนื่องไปยังคู่ครองได้หรือมีเหตุมาจากเรื่องคู่ครองก็ได้ด้วยเหมือนกันดังนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ชาวพฤษภนะคะก็อาจจะต้องปรับตัวเยอะนะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมาเยือนบ่อยนะในรอบ1ปีนี้นะคะแต่อย่างไรก็ดีมันแฝงไว้ด้วยลาภผลนะเนื่องจากความหมายของดาวพฤหัสที่มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะคะสำหรับสิ่งที่เตือนใจไว้ให้กับชาวพฤษภด้วยนะเนื่องจากดวงดาวมันก็มักมีความหมายในแง่ดีและก็แง่ที่ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องสุขภาพนะคะมรณะก็เป็นเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะดังนั้นก็เป็นปีที่ อย่าละเลยเรื่องสุขภาพนะหากเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆก็รีบรักษานะคะหรือว่าใส่ใจดูแลตนเองให้มากขึ้นนะคะ เรื่องของการจบจากวาระต่างๆนะบางครั้งก็เป็นเรื่องของการพัดภาคจบจากคนที่เราคุ้นเคยนะเนื่องด้วยมันเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทางการงานนะคะเนื่องด้วยเรื่องของการจบวาระต่างๆนะก็เป็นปีที่ก็จะมีสิ่งเหล่านี้แทรกและปะปนอยู่นะคะเป็นปีที่อาจจะมีโอกาสได้หยิบจับรับเงินก้อนนะเนื่องด้วยดาวรับผลที่มาทับตัวตนนะคะเมื่อเดือนใดก็ตามที่ดาวการเงินโคจรมามีกำลังดีกำลังแรงนะคะก็ส่งผลหนุนนำนะในเชิงรับผลสู่ตัวตนชาวพฤษภนะคะและดาวมฤตยูนะคะก็ส่งผลให้ลาภผลมันก็แปรปรวนผันผวนได้ด้วยนะเรียกว่ามันอาจจะไม่ stable เสถียรมั่นคงทุกเดือนนะเรียกว่าก็ขึ้นขึ้นลงลงได้นะดังนั้นก็เป็นช่วงปีที่หยิบจับทำอะไรได้ก็ มีโอกาสก็รีบขวนขวายนะคะอะไรที่ได้มาอย่างรวดเร็วนะก็จัดแจงใช้จ่ายอย่างเป็นระบบนะคะรวมทั้งมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตนะเวลาโอกาสดีๆเข้ามาจะได้ไม่พลาดนะคะ สำหรับราศีที่4นะคะก็คือชาวกรกฎนะคะดาวพฤหัสของชาวกรกฎจะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะโดยชาวกรกฎจะมีดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับเรื่องความสุขความเจริญผู้หลักผู้ใหญ่นะรวมทั้งเรื่องของอริด้วยนะคะเมื่อเข้าสู่ภพลาภะนะก็จะเป็นจังหวะเวลา1ปีนะคะที่ชาวกรกฎก็จะก่อเกิดลาภผลนะในเชิงเรื่องของ การลงทุนได้นะเรียกว่าอะไรที่ลงทุนลงแรงไปนะคะก็จะย้อนกลับมาเป็นลาภผลดีขึ้นนะนอกจากนี้ความสำเร็จความขยายตัวความก้าวหน้านะก็มาเยือนชาวกรกฎนะคะจากนี้นะคะส่งผลในเชิงเรื่องการเรียนการศึกษาต่อนะหรือแม้แต่การงานในแวดวงที่ใช้เรื่องความรู้นะเรื่องการอบรมสัมมนาหรือการค้าขายในรอบ1ปีนี้นะคะอะไรที่สอดแทรกความรู้อะไรที่ทำเป็นคอนเทนต์นะหรือมอบเรื่องของเกร็ดความรู้ต่างๆควบคู่ไปด้วยนะอาจจะส่งผลดีกับชาวกรกฎอย่างโดดเด่นนะคะ นอกจากนี้นะคะส่งผลในเชิงเรื่องสติปัญญานะเป็นปีที่เรียนรู้อะไรก็รวดเร็วนะคะอยากรู้อะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนหรือเอาไปต่อยอดค้าขายทำมาหากินนะก็อาจจะเกิดการพลิกแพลงการดัดแปลงนะส่งผลให้หาเงินหาทองได้มากขึ้นนะเรียกว่าโชคลาภของชาวกรกฎนะคะ ก็มักแฝงไว้ด้วยเรื่องของความเหนื่อยความพยายามนะเนื่องจากดาวอริของชาวกรกฎก็คือตัวแทนดาวพฤหัสนั่นเองนะคะกับดาวพฤหัสนะคะจะสังเกตว่าอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะเป็น50ในภพเรือนลาภะนะคะดาวมฤตยูเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะดังนั้นลาภผลก็อาจจะมีแบบปุบปับฉับพลันนะบางทีมีจังหวะลาภใหญ่ได้นะคะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงความคิดความฝันบางทีให้โชคลาภอย่างโดดเด่นสำหรับชาวกรกฎนะคะโชคลาภของชาวกรกฎในช่วง1ปีนี้นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีมากขึ้นนะคะเรื่องต่างประเทศนะเรื่องอะไรที่เป็น ปัญญาประดิษฐ์นะคะ หรืออะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ส่งผลดีนะ เอามาประกอบปรับใช้ทางการงานหรือการค้านะคะ ทั้งในอีกความหมายหนึ่งของดาวมฤตยูก็คือความผันผวนไม่แน่นอนนะคะ สิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยก็คือการเปลี่ยนแปลงของช่องทางรับผลนะ ก็อาจจะอะไรเก่าๆเดิมๆมันก็เฟดไปหรือว่าไม่ค่อยได้ผลดีเท่าเดิมจำเป็นที่จะต้องมีช่องทางรับผลใหม่ๆนะซึ่งชาวกรกฎก็อาจจะก่อเกิดช่องทางรายได้รับผลใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะเรียกว่านะคะเป็นสภาวะที่ลาภผลอาจจะดีขึ้นนะแต่ไปหยิบจับหรือหวังให้มันเสถียรมั่นคงเนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อยนะดังนั้นก็เป็นจังหวะที่ใครมีโอกาสก็รีบคว้าไว้นะคะเป็นช่วงที่ดีนะคะที่จะลองริเริ่มอะไรใหม่ๆที่เรามองว่ามันมีศักยภาพนะการขยับขยายไปสู่แวดวงอื่นๆหรือทดลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะเนื่องจากองค์ประกอบของดวงดาวก็ส่งผลให้ชาวกรกฎมีโชคลาภจากเรื่องการเรียนรู้การอดทนและความพยายามนะคะโดยดาวพฤหัสนะคะให้คุณประโยชน์นะนับจาก30เมษายนไปเป็นระยะเวลา1ปีเป็นช่วงที่สู้แล้วมีโอกาสรวยนะคะเหนื่อยแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าในช่วงปีอื่นๆนะคะก็ขออวยพรให้ชาวกรกฎประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นปีที่ ได้หยิบจับรับเงินก้อนสมดังตั้งใจนะมีโชคมีลาภกันทุกท่านพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ